ปากกอกับยางชมครับปากกอกับยางชมเรือเกลือครับ ขึ้นไปที่ขึ้นไปด้วยตาเดียว ปากกอยางตาเดียวแล้วก็
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
อุดมพรครับ ปากกอตาเดียวอุดมพรยางชุมครับ
ออก มาแล้
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากรอคอยกันมาครับรอบก่อนรองชนะเลิศ8ลำสุดท้ายครับศิริมงคลชัย77ครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงครับจากพรเจริญเจอกับสอแปดเหลี่ยมสอแปดเหลี่ยมจากอำเภอเซกาล่องน้ำเงินดูสิว่าสอแปดเหลี่ยมกับทางด้านศิริมงคลชัย77ใครเป็นใครไผเป็นไผล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจากพรเจริญแล้วก็เป็นไผจะแซงได้หรือไม่ได้
ว
ได้
หรือไม่ได้ก็ต่างคนต่างอ่านต่างคนต่างฟันอยู่ขณะนี้ต้องบอกว่าร่องน้ำสีแดงศิริมงคลนาวา77จากพรเจริญเจอกันไปเจอกับสอแปดเหลี่ยมสอแปดเหลี่ยมจากเซกาไล่บนไล่ไปขยี้กันมาครึ่งทางหัวเรือยังคู่ขี้ยังสูสีดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าลำไหนหนีลำไหนตามอยู่ขณะนี้หัวเรือยังเท่ากันอยู่
เอาละเว้ยเอาละเว้ยแปดเหลี่ยมสองแปดเหลี่ยมไล่บนไล่บี้ไล่กี้กันขึ้นมาอยู่ว่าไงยังไล่กันขึ้นมาอยู่สิริมงคล8 8 2เปลี่ยนสองแปดเหลี่ยมจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมา
เอาละไว้สองแปดเหลี่ยมลองน้ำน้ำเงินนะครับจากเสกาวันนี้ได้เบียดกันทางด้านศิริมงคล77ศิริมงคล77ล่องน้ำแดงนะครับทางด้านสองแปดเหลี่ยมจากเสกาไล่เบียดไล่บี้หนีขึ้นไปแล้วเว้ยเฮ้
เอาละเว้ยดูด้วยสายตาตอนนี้หัวเรือหันเหกันมาใกล้เคียงกันหัวเรือหันเหกันมาใกล้เคียงกันแปดเหลี่ยมกับศิริมงคลแปดเหลี่ยมศิริมงคลแปดเหลี่ยมศิริมงคลแปดเหลี่ยม
ย แต่คน มงคล
เหลี่ยม
มงคลแปดเหลี่ยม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 คน
แปดเหลี่ยม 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 แปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมเข้า
เข้า เส้นชัย
ใช่
โอ้โห รอผลเป็นอย่างทางการนะครับของคู่ระหว่างทางด้านศิริมงคลนาวา77